เพื่อนๆเคยเห็นหน้าตาของชายคนหนึ่งในความฝันหรือเปล่าครับที่จะมีลักษณะหัวล้านๆคิ้วหนาๆตาโตๆถ้าเพื่อนๆเคยเห็นแล้วก็จะบอกว่าเพื่อนๆไม่ใช่คนเดียวในโลกนี้นะครับชายคนดังกล่าวนะครับว่ากันว่าเขาได้ไปปรากฏตัวในฝันของหลายๆคนทั่วโลกเลยนะและที่สำคัญก็คือปรากฏมาแบบหน้าตาเหมือนเดิมเดะด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าชายคนนี้เนี่ยไปโผล่ในความฝันแล้วเขาชื่ออะไรเขาเป็นใครเราก็ลองมาแก้ไขปริศนากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ดูนะครับ ไอการมีความฝันแปลกๆโดยการเห็นหน้าตาของชายคนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันมีมานานตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะซึ่งครั้งแรกที่มันได้ถูกหยิบมาเป็นประเด็นเนี่ยก็คือในปี 2006 ครับที่รัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเนี่ยก็จะมีสาวคนหนึ่งครับเป็นคนไข้ของจิตแพทย์ผู้หนึ่งได้เข้ามาหาแพทย์โดยที่เธอบอกว่าเธอเนี่ยนอนไม่หลับสนิทมานานแล้วเพราะว่าในฝันเธอนะครับมีอะไรมารบกวนเธอตลอดนั่นก็คือเธอมักจะเห็นชายผู้หนึ่งครับอยู่ในฝันของเธอเป็นประจำซ้ำๆกันหลายๆคืนเลยทั้งๆที่เธอไม่เคยได้เห็นชายคนนั้นในชีวิตจริงมาก่อนเลยนะครับคือฝันแบบติดต่อกันเป็นซีรีส์จนกระทั่งเธอเนี่ยสามารถจำหน้าของชายผู้นั้นได้ครับคือถ้าหน้าตาเขาหล่อเหลาราวกับโอปป้าเกาหลีมันก็โอเคอยู่ไงแต่ถ้าว่าหน้าตาที่เธอเห็นนะครับมันแบบหลอนมากจนกระทั่งทำให้เธอเนี่ยต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอยู่หลายครั้งเลยเมื่ออาการมันเป็นแบบนี้นะครับคุณหมอเนี่ยก็เลยได้ให้คนคนหนึ่งมาวาดรูปของชายที่เธอเห็นนะซึ่งก็จะเหมือนกับตอนที่ตำรวจเขาสเก็ตภาพครับหญิงสาวก็จะพูดไปเสร็จแล้วคนวาดเนี่ยก็จะสเก็ตขึ้นมาแล้วหน้าที่ได้ออกมาจากคำบอกเล่าของหญิงสาวนะครับก็จะเป็นหน้าตาของชายคนหนึ่งที่มีหัวล้านคิ้วหนาแล้วก็ตาโตครับแล้วก็ริมฝีปากของชายคนนี้เนี่ยก็จะยิ้มเล็กๆซึ่งเหมือนกับแฝงในอะไรอยู่เหมือนกันนะพอเห็นภาพดังนั้นนะครับคุณหมอก็แบบหลอนเหมือนกันแต่ก็ได้ให้วิธีการรักษาผู้หญิงคนนี้ไปครับแบบคร่าวๆก่อนก็คือให้เธอเนี่ยไปพักผ่อนไปตั้งสติสตางค์อาจจะแบบเธอจะเครียดไงแล้วก็ไปเห็นอะไรแบบนี้เข้าซึ่งรายละเอียดเนี่ยแอดจะไม่ขอลงลึกกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าพอคนไข้คนนี้กลับไปแล้วเนี่ยรูปภาพรูปนี้นะครับมันก็ยังอยู่ที่ห้องคุณหมอไงคุณหมอก็ไม่ได้สนใจและมากก็วางกองๆในนั้นนี่แหละจนกระทั่งอีกไม่กี่วันต่อมาครับก็มีคนไข้รายหนึ่งเนี่ยมาหาจิตแพทย์ผู้นี้เช่นกันด้วยอาการเห็นอะไรแปลกๆในฝันนี่แหละแต่ก่อนที่เขาจะทำการรักษานะครับเขาก็เหลือบไปเห็นภาพสเก็ตภาพเนี้ยที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ครับซึ่งก็แบบขนลุกขึ้นมาทันทีเลยถามคุณหมอแบบคุณหมอภาพนี้มันเป็นใครอ่ะหมอก็แบบงงเลยสิฮะพอถามไปถามมาเนี่ยก็ทราบว่าไอ้หน้าตาของชายคนนี้นะครับมันก็ไปปรากฏตัวในฝันของคนไข้คนนี้เช่นกัน ซึ่งเหตุการณ์ที่เขาได้พบเจอนะครับมันก็จะคล้ายๆกับคนไข้หญิงคนที่แล้วเลยแพทย์พอได้ยินดังนี้นะครับก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันเป็นโรคอะไรกันเป็นเคสใหม่หรือไง ก็ลองเอาภาพเนี่ยครับไปปรึกษากับจิตแพทย์คนอื่นที่เป็นคนรู้จักของเขาดูปรากฏว่ามีคนไข้อีกหลายคนนะครับที่เคยมีอาการแบบนี้เนี่ยแล้วพอเขาเอาภาพนี้ไปโชว์นะครับก็พบว่ามันเป็นหน้าตาที่คนไข้เหล่านั้นเนี่ยได้เห็นเช่นกันต่อมานะครับพวกนายแพทย์เนี่ยก็ได้เรียกภาพนี้ว่า this man ซึ่งก็มาจากคำเต็มๆว่า ever dream this man ซึ่งแปลว่าเคยฝันเห็นผู้ชายคนนี้ไหมนะครับ จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเองครับทางทีมแพทย์เนี่ยก็ได้เริ่มพยายามศึกษาหาเคสนี้แบบจริงจังแล้วโดยการนำเอาภาพของชายผู้นี้นะครับไปลองค้นหาข้อมูลดูว่ามีอะไรเกี่ยวกับชายคนนี้บ้างมีการส่งอีเมลไปเป็นแบบสำรวจจนกระทั่งอีเมลนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นไวรัลนะครับเขาได้ทำอะไรแปลกๆอย่างเช่นเอาหน้าภาพชายคนนี้ไปปริ้นแล้วก็ติดแปะประกาศตามหาว่ามีใครเคยเห็นชายคนนี้ตามเมืองด้วยนะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะเห็นประกาศแปะชายคนนี้เนี่ยอยู่ติดตามข้างถนนแบบเป็นจริงเป็นจังเลย จนกระทั่งเรื่องนี้นะครับมันได้รับรู้ไปไกลถึงอีกฟากโลกหนึ่งแล้วก็เกิดเรื่องน่าขนลุกขึ้นเลยครับคือไม่ใช่แค่คนในนิวยอร์กเท่านั้นนะครับที่เห็นแต่ถ้าว่าทั่วอเมริกาหรือว่าหลายๆจุดทั่วโลกเนี่ยก็ได้มีรายงานการพบเห็นกับชายคนนี้ในฝันด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นบราซิลอิตาลีจีนฟิลิปปินส์เกาหลีญี่ปุ่นอาหรับอินเดียอะไรเนี่ยจะต้องมีคนที่เคยเห็นหน้าของชายคนนี้เนี่ยอยู่ในฝันขอย้ำนะว่าในฝันคือมันเป็นเรื่องที่แปลกมากอะว่าทำไมคนทั่วโลกถึงได้เห็นอะไรเหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้ทั้งๆที่ในยุคนั้นนะครับ Facebook อะไรเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายกันเลยทุกคนจะเห็นภาพเหมือนกับเป็นมีมซ้ำๆกันแบบนี้ได้ยังไงอ๋อลืมบอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยมีเว็บไซต์ที่ถูกตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อที่จะหาเคสของชายต้องสงสัยคนนี้เลยด้วยความที่ว่าทางการแพทย์นะครับมันไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับชายคนนี้เลยไงหรือว่าข้อมูลของโรคแปลกๆแนวนี้ครับเขาก็เลยได้ทำการเปิดเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาครับเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูล จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้คนที่เคยพบเห็นชายผู้นี้ในฝันนะครับมาเล่าประสบการณ์ของเขาให้ฟังกันเพื่อที่แพทย์เนี่ยจะได้ไปหาข้อมูลมาซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า thisman.org เดี๋ยวลิงก์แอดจะให้ไว้ด้านล่างนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆมีเบาะแสอะไรจะได้ไปพิมพ์บอกเขากันบ้างซึ่งว่ากันว่าหลังจากที่ได้เปิดเคสนี้ไปนะครับก็มีเรื่องราวการพบเห็นชายคนนี้เนี่ยมากกว่า 2,000 เคสเลยทีเดียวปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ยังมีเพจ Facebook ที่เปิดขึ้นมาให้ผู้คนมาเล่าเรื่องได้เช่นกัน แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับก็ยังไม่มีใครทราบว่าไอ้ This man ที่เขาพูดถึงเนี่ยชื่อว่าอะไรแล้วก็เป็นใครกันแน่แอดก็เลยอยากจะเล่าเหตุการณ์ของคนที่เขาเคยเจอชายผู้นี้ในความฝันให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนเพื่อจะให้เรามาคิดกันว่าชายคนนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่เผื่อเพื่อนๆจะมีเบาะแสอะไรนะครับคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละเคสเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องราวน่าสยองแล้วก็เรื่องราวที่แบบอย่างว่ากันเลยทีเดียวมาเริ่มกันกับเรื่องเบาๆกันก่อนแล้วกันครับคือมันจะเป็นเคสของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาได้ฝันเห็นชายคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในฝันนะครับตอนที่เขาเริ่มเห็นชายคนนี้เขาจำได้ว่าหน้าตาของชายเนี่ยคือเหียกมากคือไม่เหมือนโอปป้าอะไรที่เขาแบบอยากได้เลยแต่ถ้าว่าพอเธอฝันไปครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเรื่องราวเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนไปเป็นการแบบไปเดทกับชายคนนี้กุ๊กกิ๊กกันระหว่างเธอกับเขาจนกระทั่งแบบไปดินเนอร์ซื้อดอกไม้อะไรให้กันแต่งกลอนรักโรแมนติกอะไรให้กันเนี่ยด้วยความที่ว่าความฝันมันเหมือนจริงซะขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องไปพบจิตแพทย์ อีกคนนึงนะครับก็บอกว่าวันแรกที่เขาได้พบเห็นชายผู้นี้เลยนะครับมันก็เป็นวันที่เขาเนี่ยเพิ่งจะเหนื่อยล้ากลับมาจากการทำงานครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาแบบแทบจะไม่มีแรงทำเลยก็เลยเผลอหลับไปที่โซฟาครับแต่สิ่งที่เขาได้เจอในฝันนะครับก็คือเขากำลังหลงทางเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าครับซึ่งมันก็เป็นห้างที่แบบกว้างใหญ่แล้วก็วังเวงมากอยู่ๆนะครับก็มีชายผู้หนึ่งเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาจากเงามืดซึ่งก็เป็นไอ้หน้าตาของชายคนนี้เนี่ยแหละครับ และด้วยที่ว่าหน้าตามันหลอนซะขนาดนี้นะครับผู้ชายที่บอกเล่าเรื่องเนี่ยเขาก็เลยเริ่มหนีฮะแต่ว่าวิ่งไปเท่าไหร่ก็ตามชายคนนี้เนี่ยก็จะตามเขามาตลอดจนสุดท้ายนะครับชายผู้นี้เนี่ยก็ได้ชี้ไปที่แคชเชียร์เสร็จแล้วเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาครับแต่ว่าหลังจากนั้นเองที่ชายคนนี้ได้ปรากฏขึ้นมาในฝันของเขาครั้งแรกนะครับฝันแนวเดิมๆเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นกับเขาอีกซึ่งทุกครั้งที่เกิดก็จะเป็นครั้งที่เขาแบบว่ามีอาการเหนื่อยล้าขึ้นมานะครับก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวอะไรกับผีอำหรือเปล่านะแต่ว่าทุกครั้งในฝันนะครับมันก็จะมีเนื้อเรื่องคล้ายๆกันเลยก็คือชายคนนี้เนี่ยจะมาปรากฏตัวแล้วก็ชี้ทางออกจากฝันให้เขาได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกครั้ง อีกเรื่องนึงเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาได้เห็นชายคนนี้ติดต่อกันแบบยาวเป็นซีรีส์เลยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้มาเป็นเหมือนคนแบบคนอื่นๆนะคือในฝันของเธอนะครับบอกว่าเธอเนี่ยได้เห็นเงาดำๆซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามีหน้าตายังไงแต่ถ้าว่าไอ้เงาที่เธอเห็นนะครับมันได้ยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้ก็จะเป็นรูปภาพรูปหนึ่งครับซึ่งไอ้สิ่งมีชีวิตดำๆเนี่ยก็ได้บอกว่านี่นะคือพ่อของเธอแต่พอได้ก้มลงดูนะครับหน้าตาของชายคนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่พ่อของเธอเลยนะคือมันเป็นไอ้คนหัวล้านคิ้วดกแล้วก็ตาโตนี่แหละครับ ซึ่งหลังจากที่เธอได้เห็นเองนะครับเธอก็เกิดสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้ยโล่งอกนี่มันแค่ฝันก็คิดจะนอนต่อครับแต่พอหลับลงไปแล้วเนี่ยรอบนี้เธอก็แบบฝันว่าไปอยู่หน้าฮวงซุยของพ่อเธอเลยแต่ถ้าว่าไอ้รูปภาพที่อยู่ที่งานศพนะครับมันก็กลับเป็นรูปภาพแบบขาวๆไม่มีอะไรเลยเธอก็แบบว่าเห็นว่ามันเป็นฝันที่แบบแปลกมากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ได้เล่าเรื่องของความฝันของเธอว่าเธอเนี่ยได้กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าและในระหว่างช่วงที่เธอบินเนี่ยเธอก็แบบเห็นเพื่อนของเธออยู่บนพื้นโลกข้างล่างเพียบเลยแต่ในขณะที่เธอกำลังบินอยู่นั่นเองนะครับก็มีชายปริศนาคนหนึ่งเนี่ยปรากฏขึ้นมาแบบบินตามเธอมาเลยซึ่งหน้าตาของเขาก็คือหน้าตาของชายที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับแต่ทว่าชายคนนี้นะครับกลับไม่พูดอะไรเลยหญิงคนนี้นะครับก็ได้ฝันถึงเรื่องนี้เนี่ยอยู่หลายๆรอบซึ่งบางทีชายคนนี้ก็ไม่ได้มาในรูปแบบของคนนะแต่จะมาในรูปแบบของลูกโป่งที่ลอยขึ้นมาครับแล้วก็มีหน้าตาของชายคนนี้เนี่ยแปะอยู่ ส่วนที่ดูจะน่าสยองที่สุดนะครับก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มอังกฤษคนหนึ่งครับที่เขาได้ฝันว่าเขามาพักร้อนกับครอบครัวเขาในโรงแรมแห่งหนึ่งครับเสร็จแล้วก็พบหน้าตาของชายคนนี้เนี่ยแหละแต่ว่าในคราวนี้เขามาในรูปแบบของฆาตกรครับคือหาทางจะวิ่งมาฆ่าเขาและครอบครัวตลอดเลยไอ้หัวเหม่งที่ว่านี้นะครับมันก็ได้เดินมาพร้อมกับมีดยาวๆเล่มหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จัดการจ้วงครอบครัวเขาทีละคน2คนฮะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ช่วยอะไรครอบครัวเขาไม่ได้ก็ได้แต่แบบวิ่งหนีขึ้นมาจนกระทั่งเขาไปหลบในห้องหนึ่งหลังล็อบบี้โรงแรมครับแล้วก็ปิดประตูแบบล็อกเหมือนในหนังเลยอะ แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับก็เลยไม่แน่ใจว่าต่อจากนั้นเนี่ยเขาได้เจออะไรต่อแล้วไอ้ฝันที่แอดคิดว่ามันอีหยังว่ามากที่สุดนะครับก็คือมีชายคนหนึ่งฮะเขาได้ฝันว่าเขาได้ไปกินตับซาลาบาเฮ่กับไอ้ชายหัวเหม่งคนนี้เนี่ยแหละทั้งที่ตัวผู้บอกเล่าเองนะครับเขาไม่ได้เป็นหนุ่มวายซะด้วยซ้ำแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ครับในฝันเนี่ยเขาก็กลายเป็นแบบเคะด้วยนะแล้วก็มันคงจะเป็นฝันที่ดีมากครับเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่แบบไม่ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะความฝันเหมือนกับรายอื่นๆ นี่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องบางส่วนที่แอดได้หยิบยกมานะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยในหน้า Facebook ที่เขามีเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนนี้นะครับ มันก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะ แต่ว่ามันเป็นภาษาปากีสนะ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในแต่ละฝันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวอะไรที่แบบไม่ได้มีแนวทางกันเดียวกันเลย แต่ว่ามันจะมีเหมือนกันก็คือจะมีหน้าตาของชายคนนี้ครับมาปรากฏอยู่ในฝัน นั่นเองนะครับก็ทำให้มีทฤษฎีหลาย ๆ ทฤษฎีเลยนะครับมาอธิบายว่าเหตุการณ์เหตุนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง บ้างก็บอกว่ามันเป็นรูปแบบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสภาวะคนที่แบบว่าไร้จิตใจกึ่งหลับกึ่งตื่นนะฮะพอเรากำลังเครียดอะไรมาอยู่เนี่ยก็เลยเก็บเรื่องนี้ไปฝัน แล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็บวกๆรวมๆกันก็กลายเป็นหน้าตาของชายคนนี้ หรืออาจจะเป็นลักษณะหนึ่งของการที่ร่างกายเราเนี่ยได้ process เอาหน้าของคนที่เราได้ไปเจอมาทั้งหมดในชีวิตเนี่ยเก็บมาฝันฮะบ้างก็พูดไปไกลถึงขนาดบอกว่าเจ้าชายหัวเหม่งคนนี้เนี่ยเป็นพระเจ้าครับที่ได้ลงมาช่วยมนุษย์ในหลากหลายความฝันคือเขาได้มาชี้ทางออกให้กับความฝันของหลายๆคนครับแต่เดี๋ยวนะไอ้ฝันที่เขามาไล่ฆ่าคนมันก็มีไม่ใช่เหรอ หลังจากที่ได้มีการแปะประกาศแล้วก็ทำเว็บหาเบาะแสอะไรมาสักระยะหนึ่งนะครับไอ้เรื่องราวของหน้าตาชายผู้นี้เนี่ยมันก็ได้เป็นที่สนใจของสังคมชาวเน็ตฮะก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งคิดที่จะแก้ปัญหาโดยการไปร่วมสืบหาเบาะแสอะไรพวกนี้เนี่ยแหละครับ จนสุดท้ายนะครับปัญหานี้เนี่ยก็ได้รับการแก้ไข คือเขาบอกว่าที่มามันเป็นแค่แผนการทางการตลาดของชาวอิตาเลียนคนหนึ่งเท่านั้นแหละที่มีชื่อว่าอันเดรีย นาเตลาก็เขาเนี่ยครับต้องการที่จะโปรโมทหนังเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า This Man ก็จะเป็นหนังที่มีหน้าตาของผู้ชายหัวจงเหม่งคนนี้อยู่เนี่ยแหละครับซึ่งบักอันเดรียผู้นี้นะครับแกก็เป็นนักการตลาดฮะที่ได้ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบกองโจรคือมันจะเป็นกลยุทธ์ที่แบบลงทุนนิดๆเพื่อที่จะสร้างจุดสนใจให้คนหมู่มากครับจนสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้สร้างกระแสขึ้นมาก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกมีมพี่โตมีมแบกโลงอะไรแบบเนี้ยครับที่อยู่ๆก็ดังขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยทั้งๆที่แบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยซึ่งหน้าตาของชายหัวล้านที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับมันก็เป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงนะแต่เป็นการผสมกันระหว่างผู้ชาย2คนครับนั่นก็คือแอนดรูว์ ลอยด์ เวเบอร์ที่เป็นนักแต่งเพลงให้ละครเพลงชาวอังกฤษนะครับกับอับเดลฟาตอเอลซิซีประธานาธิบดีคนที่ 6 ของอียิปต์นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการแหล่หรือว่าอะไรอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีข่าวคราวของหนังเรื่องนี้ออกมาเลยนะมันอาจจะเป็นเรื่องการโกหกซ้อนทับการโกหกก็ได้เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆในคืนนี้ฝันเห็นชายคนนี้แล้วก็รุ่งเช้าอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแอดกันด้วยนะครับหรือว่าถ้าหากใครอยากเรียนรู้การควบคุมความฝันแล้วก็แอดเคยได้ทำคลิปไว้แล้วลองไปฟังกันที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมใครที่มี fan art ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย